Skyline Meeting พวกพี่ Skyline ก็น่ารักนะครับ เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็พาไปซิ่งแล้ว สุดยอด น่าจะเป็นรถที่เฮงที่น่าจะเห็นหลายช่องแล้ว พันกว่าม้านะครับคันนี้ อาร์ สามห้า โอ้โห สวยมาก เจ้าของรถ
ไปค่อยเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
วันนี้พี่เฮงรีบกลับแล้วครับ วันนี้ผมก็แอบมาซุ่มมาดู วันนี้มีงานขายกาแฟ
ค่อยพาไปเยี่ยมที่บ้าน
ได้พี่ รถพี่เฮงกี่ม้านะครับ
ตอนนี้พันหก
พันหก
แต่เมื่อกี้โลบูสหนึ่งจุดแปด
จุดแปด
พอละ
พอแล้ว วันนี้มาสนุกสนุก
ได้แค่ทางตรง
อือหือ รถนี้เป็นรถน่าจะเห็นหลายช่องแล้ว เยอะมาก อ๋อ นี่ออกซุปเปอร์คาร์บอลนี่ด้วย
ฮะ
เคยออกมาถ่ายเหรอพี่
เอาไม่ไม่ไม่เราซื้อเราซื้อติ๊กเกอร์
อ๋อ ผมว่าโอ้โหเขามาถึงนี่เลย
เราเป็นเราเป็น เอฟ ซี เขา
เอฟ ซี เขา
นี่ก็
ผมก็ดูอยู่
ลาลี่แชงลาลี่แชง
เจลลี่แชงก็ดูอยู่
ด้านข้าง
โอ้นี่มีหมดเลยครับซุปเปอร์คาร์ วันนี้มาเจอตัวพี่เฮงจริงๆ ไหนต้องขอ โอ้โห ปิดคลุมผ้า เก็บเนี้ยหมดเลยนะครับ โอ้โหมีถังในตัดด้วย นี่ครับ ภายในพันกว่าม้า อย่างนี้ คลุมผ้าเก็บ ภายในยังหอมอยู่เลย พวงมาลัย จี ที อาร์ โอ้โห แค่เสียงก็โหดแล้ว ใครไม่มาพลาดเลย โอ้ ถุงลมด้วย เปิดแอร์เลยเหรอพี่
เดี๋ยวเรา รอบแรกเราก็ประมาณเหมือนแบบ วอร์มยางก่อน
วอร์มยางโอเคโอเค และอันนี้มันเกียร์เกียร์ออโต้เอ้ยเขาเรียกว่าเกียร์อย่างนี้มันมีผลการขับไหมพี่กับเกียร์ธรรมดา
ก็ มันจะดีตรงที่ว่า เออเวลาเรามารอบรอบสูงๆแล้วก็เราก็ turn เกียร์ลงได้ครับผมเวลาจะช่วยเหมือนใช้
อืม
engine brake อะฮะ
โอ้โหเสียงโหดมากเลย ไฟสวยด้วย วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตูดนะครับได้นั่งสามสี่แล้วก็สามห้า ถือว่าเปิดประสบการณ์ชีวิต อ่า โอ้โห
เนี่ยเวลาเบรกเงี้ยเบรก
โอ้โห นี่เบรกเอาอยู่เลยนะ
เบรกก็เป็นเบรกเซรามิก
เสียงเร้ามากอะ นี่ขนาดนั่งดูช่วงล่างนี่รู้เลยแบบเซ็ตมาเลย โอ้โห ถือว่าความเกาะนี่คือดีเยี่ยมเลยสามห้า
ดีดีใช้ได้เลยครับผม
ใช้ได้เลยใช้งานได้แล้วก็สนุกด้วย โอ้โห ปกติเล่นแต่ในเกมนะ นี่มาเจอของจริง
พร้อมนั่งรถไฟเหาะยัง
เหมือนนั่งรถไฟของอะไรพี่ตอนนี้เหมือนแบบกำลังขึ้นไต่ขึ้นอยู่ นะครับอันนี้ก็ พี่เขาปลอดภัยอยู่แล้วครับ ขับในสนาม โอ้ย โอ้ โอ้ เชี่ย โหมันมันดึงไปทั้งตัวเลยนะ โอ้ โอ้โห นี่ขนาดพี่เขาพลั้งมือให้แล้ว เชี่ย โอ้โห มาทุกรอบ
ดีผมขับก็ไม่ค่อยชำไม่ค่อยชำนาญมากครับเพราะเป็นมือมือใหม่หัดขับเหมือนกัน
อืมอืมอืมทางตรงนี้เอาเรื่องเลยนะ
ทางตรงเอาเรื่องไหม
เอาเรื่องเลยพี่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ acting อะนะ <laughs> มัน คันนี้กี่ม้านะพี่
เออประมาณเกือบพันสามครับ
พันสาม นี่นั่งอยู่พันสาม โอ้โห สุดยอดนี่พันสาม โอ้โห โอ้ เย้ โอ้เบรกเอาอยู่จริงอะ ตุกตุกตุก
ทางตรงเป็นไงใช้ได้ไหมครับ
ผมว่าใช้ได้ เออ ไม่รู้พูดยังไง ไม่ได้มองกล้อง แต่พี่รู้พี่รู้ limit รถอยู่แล้วเนอะ
ดูฮะแล้วเราก็เอาจริงเราก็ไม่ได้ชำนาญมากแล้วก็
ครับเล่นๆอืมแต่เบรกเอาอยู่จริงนะ
ถึงจังหวะหนึ่งเราก็ยก
โอ้
ดีกว่าฮะนี่มันเป็นแบบเซรามิกมันไม่
แล้วอย่างเงี้ยโช้คมันโช้คเดิมอ่ะพี่หรือว่าโช้คแต่งมาแล้วครับ
เป็นโช้ค Top Secret ครับ
อ๋อถึงว่า ดูแบบว่าผมนึกว่าเดิมๆมาแบบโอ้โหอย่างนี้ถือว่าคุ้มเลยนะ พันมา circuit ได้ทางตรงได้ เจ๊ ขอบพระคุณมากเลยครับ พวกพี่สกายไลน์ก็น่ารักนะครับ เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็พาไปซิ่งแล้ว โอ้ โอ้โหพันสามร้อยมา พี่พี่เขายังไม่กลับเลย สุดยอด เก็บไว้เป็นความทรงจำ
ให้ดูเจ้าของชัดๆหน่อย พี่โน้ต
ขอบคุณครับขอบคุณพี่โน้ตด้วยครับพี่ดูมือผมยังแบบ
ยังสั่นอยู่เลย
<laughs> ยังสั่น สั่นจริงสั่นจริง
ประมาณรอบ รอบสองรอบสามยางยางมันเริ่มจะเกาะถนนดี
อ๋อ
รอบแรกๆมันก็จะบาง
อ๋อต้องรอด้วย พี่เขา safe อยู่แล้ว
เลื้อยหน่อย สิ่งนั่งตรง
คือถ้าขับไทอาร์มานี่ชิดซ้ายเลย ให้เขาไปเลย เอาไม่อยู่จริง พันสามร้อยม้า ถือว่า feeling หล่อเรียบ โอ้โห มือสั่นอยู่เลย โอ้โห นี่เจอแต่ละ อันทีเด็ดทั้งนั้น นี่น่าจะเป็นรถของพี่เฮง ใช่ไหม
อันนี้จะกลับแล้ว
อันนี้เจอรถพี่เฮงด้วย
อันนี้รถเย่ง พันหกร้อยม้า
โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ที่จะได้เจ้าก็อดซิลล่า ในสนามแบบนี้ โอ้โห วันนี้ถือว่า เป็นบุญก้นอีกวันหนึ่ง โอ้โห ตายแล้ว ขออนุญาตครับ